สวัสดีครับ อย่านึกว่าผีกระสือนะเล่นกลางคืนเลยมองเห็นเปล่าไม่รู้นะ โอ้โหรีบไป ทำที่อื่นมาแล้วจะต้องกลับด้วยบ้านไกลมาดูกลางคืนเลยเอา ไม่เจอรถไถไถกลางคืนนานแล้ว มันจะเป็นร่องเป็นรอยเป็นรูปเป็นร่างไงไม่รู้ สอบถามบอกไถอย่างยากอ่ะเห็นแต่เป็นดินทรายก็เหอะ ไถยากข้างล่างข้างบนดินทรายข้างล่างมันหนึบ มันดึงผาน อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกัน โอ้โหมาเป็นกระสือเลย อ่า นี่แหละงานเยอะก็อย่างนี้แหละ ต้องรีบทำให้เสร็จบ้านไกลด้วย อ่ะมาดูกันกลางคืนกันแล้วกันเอาลองซิเป็นไง แต่แต่ก่อนเขาถ่ายกันได้นะกลางคืนน่ะ ถ้าเป็นป่ากระโพดจะดี <laughs> เอากลางคืนซะเลยนี่เป็นไง โน่น แวบแวบโน่นเป็นผีกระสือ <laughs> เอาเด้อเอองานอยากเยอะอ่ะแล้วก็ต้องหนีฝนด้วยฝนก็ครึ้มมา เอาเด้อเอาแต่ก่อนถ่ายได้ลองที่สมัยนี้จะถ่ายได้ไหม ค้างคืนค้างแรมเป็นอาทิตย์เป็นเดือนนะแต่ก่อนเนี่ยทั้งกลางวันกลางคืนไม่หยุดเลย ก็หยุดเฉพาะช่วงกินข้าว แล้วก็เติมน้ำมันเติมน้ำหน่อย เออมาแล้วแวบแวบเลย <laughs> อ๋อ ไม่รู้นะจะออกเป็นไงมายังไงมั่งไม่รู้ขออภัยด้วย รอยฝนมันตกมาด้วย มันเป็นดินทราย บอกว่าดูดผานหน้าดูเลยดินหนึบดูดผาน <laughs> เอาเลยเอาเห็นแต่ไฟก็เอาอ่ะเอาลองลองกัน ฝนก็เริ่มจะมาอีกแล้วครึ้มแล้ว อ่ามาแล้วได้ยินแต่เสียง กับแสงไฟ น่าเสียงอืดอืดอืดน่ะดินนี่มันดูด ดินมันดูดผาน อือหือ จะดราม่ากันนะ ลองลองดู นึกถึงแล้วถ้ารถแกเสียก็จะทำยังไงเนี่ยอยู่คนเดียวด้วยนะ คงจะดึกหน่อยอ่ะสิบกว่าไร่อ่ะเหลือเยอะด้วย เพิ่งไถไปได้ไม่กี่ร้อยเองอ่ะ เออดีเหมือนกันไม่ร้อนดีแถงคืน ส่วนงานนั้นนี่เหลือไส้งานละ อ้าวมาแล้ว <laughs> เห็นแต่ไฟ เอาละเหลือไส้งานแล้ว ซีกทางนี้นะยังเหลือทางนู้นมืดๆขวามือเราน่ะ โอ้โหโอ้ มืดตึ๊บเลย <laughs> อย่าดราม่ากันนะขอโทษที ลองที่มันจะเป็นยังไง อ้าวมาแล้ว ก็ต้องเห็นใจด้วยงานเยอะ เอา ว่ากันไป นี่เก็บไส้งานด้านนี้ละ โอ้โหไปเป็นกระสือเลย เนี่ยฟอร์ด นิวฮอลแลนด์หกหกหนึ่งศูนย์ ฐานเจ็ด ซี เอ็ม ที อ่าขายกลางคืนซะเลยเป็นไง เนี่ยชื่อเจ้าของรถ กิตติชา เดี๋ยวเบอร์ ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าหนึ่งสองหก
เก้าสี่
ฮะ
ศูนย์เก้าสี่สองหกศูนย์สี่
ศูนย์อะไรนะ
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่
ศูนย์เก้าหนึ่งหนึ่งเก้าสี่สองหกศูนย์สี่นี่ภาพที่ปรากฏ อ่าติดต่อได้ถ่ายเฉพาะกลางคืน
แน่สองวันดิ
<laughs> อ่าเดี๋ยวพักร้อนแป๊บหนึ่ง
เพราะว่าถ้าตัด ไอ้ไถอย่างเงี้ยมันจะถ่ายไม่ค่อยสวย
เอานี่ลองลองดู <laughs>
แต่ก็
อ่าไปต่อ <laughs> ถ้าไม่มีเสียงเนี่ยวิ่งป่าราบเลยเนี่ย นู่นแหละไปทางงานนู้นอีกอะอ่ะโอ้ ดึกแน่ อ่านี่คือสภาพเมื่อคืนนี้ อ่ามาเก็บผลงานสักหน่อย ก็เสร็จประมาณตีหนึ่งมั้งเมื่อคืนเนี่ย ฮะพอได้ <laughs> อ่า อ่ะโอเคตามนี้แล้วกัน ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม ไว้พบกันโอกาสหน้านะครับสวัสดีครับ